ผ้าไตรรองซ้ายขวา
วงนี้เป็นของ คุณพ่อประเสริฐ คุณแม่นฤมล เอื้อเฟื้อเลิศสกุล พร้อมด้วย สายบุญ SURINTV นำโดยคุณทนินทัศน์ภูแก้ว คุณละเอียดดอนกระโทก คุณลุงบุญยะชูวา คุณไพฑูรย์ผลาผล คุณชวลีทยาเศษ คุณปีชาเหมเมือง คุณวันชัย คุณพรพิมล ภัทรอัจฉริยกุล คุณแม่ พรหมวิสาทพร้อมด้วยชาวบ้านพลงาม และศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำซึ่งกฐินทารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาที่สมควรแก่ภิกษุใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
นทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้านัตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใด เห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการ ขึ้นให้พร้อม กันเทอญ
สาธุ ยอดนะคุณพ่อประเสริฐคุณแม่นฤมลเอื้อเฟื้อและสกุลประธานอุปถัมภ์เนี่ย ประเดิมแล้วก็ปัก กองบุญในครานี้นะยอดจำนวน สองแสน บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของสายบุญ SURINTV ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศร่วมด้วยช่วยกันมาทั้งหมด ยอดตัดเมื่อตอน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะรวมทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ บาทจุดศูนย์แปดสตางค์นะ
สาธุ
เนี่ย ห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบ บาทจุดศูนย์แปดแต่ยังไม่นิ่งนะเดี๋ยวก็จะมี
สี่ศูนย์ศูนย์แปดนะครับ
อ่าเดี๋ยวนี้ชาวเติมให้เดี๋ยวมีหลายคนเติมให้
พี่เชาจะเติมอีก พี่เชาเติมอีกหมื่นห้า
พี่สมเติมยังเติมพี่สมด้วย
นะแล้วก็ไม่รวมกับ
รวมแล้ว
เดี๋ยวไปรวมกับสายบุญสายอื่นด้วยนะอ่ะ สร้างบุญสืบสานต่อพระศาสนาบุญต่อบุญนะหนุนนำชีวิตเจริญสุขเจริญธรรมสาธุ
นะคะ เตรียมก่อสร้างแล้ว เสาเอกเสาโทใช่ไหมคะลุง
เสาเอกเสาโทครับ ก็นี่ แผงศาลาลงไปถึงห้องหน้าห้องน้ำนะครับ
โอ้
ไปถึงหน้าห้องน้ำ หน้าห้องน้ำพอดีครับจากนี้ไปนะครับไปถึงหน้าห้องน้ำ
อืม
ที่เราเราทำมาคือ
จะสร้างศาลา
จะสร้างศาลา
การเปลี่ยน
ศาลาการเปลี่ยนครับศาลาอเนกประสงค์ที่เราจะทำกิจกรรมของสงฆ์ต่างๆคือตรงนี้แหละครับ
ข้าง กำลังก่อสร้าง
กำลังก่อสร้างครับที่เทเสาเสาโทเสร็จแล้วก็ต่อไปนี้จะเริ่มก่อสร้างลุงขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะที่ช่วยร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดละน้อยแล้วแม่นรมนกุลนะครับขอบคุณมากพ่อ
ก็ที่ทำบุญเสามาเสาต้นละห้าหมื่นห้าหมื่น
ที่ทำบุญเสามา ท่านก็คือเริ่มเป็นรูปเป็นร่างจะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้เริ่ม
ก็เริ่ม จ้ะ
ก่อสร้างแล้วเริ่มแล้วหลังจากนี้ไปก็ก่อสร้างครับ เริ่ม
อนุโมทนาสาธุกับ
ครับสาธุครับ
เจ้าภาพที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
เจ้าภาพที่ร่วมบุญกันทุกคนนะครับ
ภาพแต่ละเจ้าภาพ หลายคนหลายท่านร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
เป็นเจ้าภาพ เสาต้นละห้าหมื่นนี่รวมเป็นโครงสร้างนะ
เสา หมื่นครับ ครับ
ก็ทุกคนทุกท่านช่วยกันงบประมาณใช้ในการก่อสร้างประมาณหกล้านบาท
เสาสามสิบต้นนะครับ
เสาสามสิบต้นนะก็รอบแรกเนี่ยและรอบนี้นะเราใช้งบประมาณอยู่ประมาณสองล้านห้า
ครับ
นะสำหรับการขึ้นโครงสร้างมุงหลังคานะฮะแล้วก็ขึ้นเสา
ขึ้นเสาครับ
ใช้งบประมาณสองล้านห้านะแล้วก็
อันนี้คือเสาเอกกับเสาโท
ใช่เสาเอกกับเสาโท
ครับเสาเอกเสาโทครับครับ
ครับ
นู่นจะยกถึงห้องน้ำนู่น
ท่านถึงถึงหน้าหน้าห้องน้ำนะครับ
ก็ ก็จะได้เป็นที่
เสาเสาสามสิบต้นนะครับ
ใช่จะเป็นที่ปฏิบัติ ศาสนกิจ
ของสงฆ์นะครับ
ของสงฆ์เป็นที่ รวมศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านเวลามา
ของชาวบ้านมาทำบุญ
ทำกิจกรรม เกี่ยวกับพุทธศาสนาที่นี่ครับเนาะอนุโมทนาสาธุ
โมสาธุครับ
ทุกคนทุกท่านที่ร่วมสร้างร่วมทานร่วมทำเนาะสาธุครับ
ที่ร่วม ครับ สาธุครับ
สาธุ
คึกคักตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ บรรยากาศโรงทานสองวันติดนะวันนี้โรงทาน
อันนี้ อันนี้โรงทานของ
สายบุญ SURINTV วี
อ่ะลุงนิรนามแล้วช่างจูน
โรงทานลุงนิรนามเนี่ยวันนี้
มีขนม
โอ้โหหลายคนหลายท่าน
โรงนาโรงทานนิรนามแล้วเสีย
น้ำ
มีมีน้ำมีขนมมีขนมปังมีเบเกอรี่โอ้มีเต็มครับมีไอ
โจ้
เพียบ
ศกรีม
นี่
เยอะมาก
โรงโรงนามเสียโจ้สอง SURINTV แล้วก็ลุงนิรนามช่างจูนด้วยการร่วมกันนะครับ
ครับ
คือโรงทานวันนี้ขอบคุณมากครับ
เอาเลยหยิบเลยหยิบเลย
ไหนคะเนี่ย
มาจากเพชรบูรณ์หล่มสักครับ
เรามาทำโรงทานถึงวัดโพนแก้วนครพนมนะคะเนี่ย
ผักมันยังอร่อยนะ
อร่อยค่ะ เจ้าอร่อยของเมืองเพชรบูรณ์เลยใช่ไหมคะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นะโม ตัสสะ ภะคะวะ
ยะถาวาริวหาปูรา ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโต ทินัง สัตตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนากาเรนะทินัง นฤมลคุณพ่อประเสริฐเอื้อเฟื้อเลิศสกุล ตลอดพระสายบุญ
จากทั่วสารทิศนะเป็นบุญสัมผัสเป็นบุญสัมพันธ์ที่เราได้เจอกันเนาะเพราะว่า เราอยู่กันต่างถิ่นฐานแล้วก็ได้มา สร้างบุญได้มาสืบสานต่อ พระพุทธศาสนากันนะอ่ะวันนี้ก็ในส่วนของยอดในส่วนของ SURINTV นะฮะสะพานบุญโดยสมาคมอัสดินนะผมเป็นนายกสมาคม อัสดินนะเป็นสมาคมสมาคมหนึ่งที่ดูแลในส่วนของอุปกรณ์ทางการแพทย์กายอุปกรณ์แล้วก็มีในส่วนของหน่วยกู้ชีพร้อยกว่าชีวิตนะเรามีรถ ตู้พยาบาลเจ็ดคันนะดำเนินการส่งศพฟรีทั่วไทยมาแล้วกว่า ห้าพัน เคสนะครับแล้วก็ดูแลผู้ป่วยติดเตียงกว่าหนึ่งร้อยชีวิตนะครับอ่ะวันนี้ยอดที่เราระดมมานะทั้งหมดจากคุณพ่อประเสริฐคุณแม่นฤมลเอื้อเฟื้อเลิศสกุลประธานอุปถัมภ์เนี่ยสองแสนบาทนะครับแล้วก็เป็นการระดมทุนจากสายทานสายธรรมสายศรัทธา SURINTV ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่ติดตามผ่านแพลตฟอร์ม ยู นะรวมทั้งหมดทั้งมวลนะห้าแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบบาทจุดศูนย์แปดสตางค์นะแต่ยังไม่พอนะมีผู้ใหญ่ใจดี ขับรถ ขนเงินจากกรุงเทพเอามาเติมให้อีกอ่าวันนี้คุณแม่ชาวลีจะเติมเท่าไหร่คะ นะ อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทจากสนมนิวนะเอาใครจะเติมมาเติมได้นะฮะเอาใส่นะฮะต้อง กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญประธานอุปถัมภ์ องค์กฐินวัดโพนแก้วในวันนี้นะนั่นก็คือคุณพ่อประเสริฐคุณแม่ณฤมลเอื้อเฟื้อสกุลและครอบครัวนะนอกจากท่านจะสละทรัพย์อันมีค่าท่านจำนวน สองแสน บาทนะในการก่อร่างสร้างศาลาการประเรียนในการเป็นประธาน ในการเป็นประธานอุปถัมภ์กฐินในครั้งนี้แล้วนะครับท่านก็ยังมอบเงิน สองแสน บาทเป็นเช็คเงินสดให้นะครับวันนี้ผมมอบให้ปู่แล้วตั้งแต่เมื่อวานนะแล้วก็วันนี้ท่านมีจิตอันเป็นกุศลความเมตตานะที่อยากจะช่วยคนยากคนจนในช่วงวิกฤตในช่วงหนาวเนาะก็เติมเต็มด้วยการส่งผ้าห่มนะเอามาแจกที่วัดนี้ให้กับชาวบ้านในบริเวณหมู่บ้านโพนงามแห่งนี้จำนวน สี่สิบ ผืนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอุ่นไอคลายหนาวอ่ะรับไปแล้วก็อนุโมทนาสาธุให้กับพ่อประเสริฐคุณแม่นฤมลเอื้อเฟื้อสกุลและครอบครัวนะสาธุ
ลำดับที่สิบแปดคุณแม่สุภาแก้วเผือก ลำดับที่สิบเก้าคุณสว่างผาบัง ลำดับที่ลำดับที่ยี่สิบสี่คุณแม่ติ๋มลำดับที่ยี่สิบหกคุณแม่เตียงสายขุนศรี
ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน เจ็ด สี่ศูนย์จุดศูนย์แปด นะก็
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เกิน เกินคาดนะห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสี่สิบบาทจุดศูนย์แปดสตางค์
แล้วรวมรวมทั้ง
นะ อัปเดตล่าสุด รวมแล้ว ของสายบุญ SURINTV แล้วก็สายจากกรุงเทพเนาะ
แล้วก็ชาวบ้านด้วย
ก็แล้วก็ชาวบ้านโพนงามที่นี่นะยอดรวม แปดแสนสี่หมื่นสองร้อยสี่สิบบาทจุดศูนย์แปดสตางค์อ่ะบุญสำเร็จแล้วฮะสาธุ
ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายที อายุโกภวะอภิวาท ปัจจายโน จ ตารโอ สุขัง ภาลัง
ยกบาตรประเคนบาตรก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ขันโตกภัตตาหารต่อไปเป็นลำดับ
ชโยมิจังเกมังหุตุสัพพะสิทธิ
สาธุสายบุญ SURINTV
ภวันตุเต